กิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันเกิด รำลึกถึงนายสุนันท์ สีหลักษณ์ หรือเสี่ยยู้ ผู้ก่อตั้งบริษัทในเครือสีหลักษณ์ และอดีตนายกเทศมนตรีเมืองอุตรดิตถ์ 4 สมัย เมื่อวันที่ 19 สิงหาคมที่ชั้น 1 ภายในห้างสรรพสินค้าฟรายเดย์ อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ ตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนที่ห้างสรรพสินค้าดังกล่าวจะเปิดให้บริการ ได้มีประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ รวมไปถึงพนักงาน ลูกจ้างของบริษัทในเครือสีหลักษณ์จำกัด ซึ่งมีนายสุนันท์ สีหลักษณ์ หรือเสี่ยยู้ อดีตนายกเทศมนตรีเมืองอุตรดิตถ์ 4 สมัย เป็นผู้ก่อตั้ง และปัจจุบันท่านเสียชีวิตไปแล้ว แต่ลูกหลานและประชาชนในเขตเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์ยังคงหลั่งไหลเข้าร่วมกิจกรรมทำบุญวันเกิดเสี่ยยู้เป็นประจำทุกปี และปีนี้นับเป็นปีที่ 31 ทั้งนี้ทางผู้ประกอบการเจ้าของกิจการบริษัทในเครือสีหลักษณ์จำกัด ประกอบด้วยโรงแรมสีหราช โรงแรมและห้างสรรพสินค้าฟรายเดย์ และโรงเลื่อยจักรท่าเสา นำโดยนางสาวกฤษณา ศรีลักษณ์ อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นางสาวสุวัฒนา ศรีหลักษณ์ กรรมการผู้จัดการโรงแรมสีหราช และห้างฟรายเดย์สรรพสินค้า นางสุธาทิพย์ สว่างเดชารักษ์ กรรมการผู้จัดการโรงเลื่อยจักรท่าเสา นายไกรสร สว่างเดชารักษ์ ผู้บริหารโรงเลื่อยจักรท่าเสา คุณนิชาพัฒน์ สว่างเดชารักษ์ และคุณณัฐพล สว่างเดชารักษ์ ผู้จัดการโรงเลื่อยจักรท่าเสา และโรงเรียนหัวเฉียวได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันเกิด เพื่อรำลึกถึงนายสุนันท์ ศรีลักษณ์ หรือเสี่ยยู้ ผู้ก่อตั้งบริษัทในเครือสีหลักษณ์ และเป็นอดีตนายกเทศมนตรีเมืองอุตรดิตถ์ 4 สมัย ซึ่งปัจจุบันได้เสียชีวิตไปแล้ว บรรยากาศการจัดงานเป็นไปอย่างคึกคัก ภายในงานยังได้รับเกียรติจากนายธนุศักดิ์ เล็กอุทัย อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายชัยสิริ สุภรักษ์จินดา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาจังหวัด และหน่วยงานภาคเอกชน นักธุรกิจ และประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก นางสาวกฤษณากล่าวว่า กิจกรรมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับนายสุนันท์ ศรีลักษณ์ ซึ่งจัดขึ้นตรงกับวันเกิดของท่าน คือวันที่ 19 สิงหาคมของทุกปี และได้จัดติดต่อกันมาเป็นครั้งที่ 31 โดยทางสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ โรงพยาบาลอุตรดิตถ์ ได้จัดหน่วยรับบริจาคโลหิตจากประชาชนพนักงาน ลูกจ้าง ของบริษัทในเครือสีหลักษณ์จำกัด เพื่อส่งต่อโลหิตให้กับธนาคารเลือด โรงพยาบาลอุตรดิตถ์ นอกจากนี้ยังมีบริษัทห้างร้าน และผู้มีจิตศรัทธาอันเป็นกุศลจำนวนมาก ร่วมจัดตั้งโรงทานแจกข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ ภายในงานวันนี้อีกด้วย นิวทีวี 24 อเนกธรรมใจ ประวีณ อินกล่ำรายงาน